รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะครับนายพิชยาตุรซองก็ลงพื้นที่นะครับไปตรวจเยี่ยมตรวจด่านนะครับสร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนและกับ สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่นะครับโดยไปทั้งหมด6จุดด้วยกันนะครับจุดแรกเนี่ยคือนาสถานีตำรวจภูธร หัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิครับจุดที่2ไปนาการประปาสุวรรณภูมิจุดที่3แยกกูพระโกนาอำเภอสุวรรณภูมิจุดที่4ตู่ย่ามอดิศรอำเภอโพนทรายจุดที่5อยู่ที่จุดกศน.หนองฮีอำเภอหนองฮีและจุดที่สุดท้ายครับสี่แยกอำเภอหนองฮีนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเน้นย้ำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้บริหารท้องถิ่นตลอดจนหน่วยงานเกี่ยวข้องร่วมกันบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดลดพฤติกรรมเสี่ยงบ่ว่าจะเป็น ดื่มเหล้าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและที่สำคัญบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งจุดตรวจอำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยในการเดินทางนะครับใส่กลไกด่านชุมชนเฝ้าระวังตรวจตาตักเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนครับ
ค่ะ